นั่นก็คือว่า อนาคตของเราเนี่ยเราต้องจัดการศึกษาเพื่อที่จะให้เด็กของเราเนี่ยเป็นผู้ซื้ออย่างฉลาด และเป็นผู้ผลิตอย่างสร้างสรรค์ให้ได้ด้วย คือต้องสอนให้เขารู้จักตัวเองอย่างดีพอนะครับต้องเข้าใจว่าตามสมัยใหม่ต้องเรียนรู้ชีวิตโลกยุคใหม่ ต้องเรียนรู้และเข้าใจโลกการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเขาต้องพัฒนางานของตัวเองได้ และต้องมีจิตสำนึกในการที่สร้างสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นอย่างนี้ผมจะคิดว่า เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21เนี่ย เราต้องสร้างทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21สำหรับสังคมไทยเราเอง ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่7ข้อนะครับคือข้อ1เด็กของเราเนี่ยจะต้อง มี critical thinking นะครับแล้วก็มี evaluation mind หมายความว่าเมื่อเขาสู่สังคมยุคใหม่และมีสินค้ามีบริการมากมายเนี่ย เขาต้องเป็น smart consumer เป็นผู้ซื้อที่ฉลาดพอการจะซื้ออะไรได้เนี่ยเขาต้องคิดก่อนนะครับวิเคราะห์ก่อน แล้วก็ดูว่าเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งไม่ได้หมายความเป็นแค่เศรษฐกิจเท่านั้นแต่แม้ในทางเศรษฐกิจในทางการเมืองในทางสังคมก็เช่นเดียวกัน เขาต้องเป็นคนที่มี critical mind ไม่เชื่ออะไรง่ายๆและไม่ตามสังคมมาอย่างง่ายๆข้อที่2คือว่าใน critical mind เนี่ยเขาต้องมีทักษะในทาง analysis and synthesis คือเขาต้องรู้จักมีความสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ด้วยพร้อมกันไป ปรากฏการณ์ที่เขาเห็นรอบตัวเนี่ย ไอ้ที่เราเข้าสู่ยุค postmodern เนี่ยก็คือการที่เราต้องรู้จักการวิเคราะห์สังเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นไอ้สิ่งที่เราเห็นเฉพาะหน้าเห็นด้วยตาเราเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นไปตามนั้นหรอกแต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แทรกแล้วก็ซ่อนอยู่ในสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ทักษะใน analysis และ synthesis นี่จึงเรื่องที่สำคัญมาก ตัวที่3คือเราต้องสอนเด็กเราเนี่ยให้มี creativity and imagination เมื่อเขาวิเคราะห์อะไรสังเคราะห์อะไรแล้วเนี่ย เขาต้องก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปและเขาต้องสามารถที่จะมองอะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆมีจินตนาการไปในอนาคตได้ ถ้าเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้เขาก็จะจมอยู่กับการวิเคราะห์วิจารณ์จมอยู่กับปัญหาเท่านั้นเองนะครับ ตัวที่4เขาต้องแปรเปลี่ยน creativity ให้เป็น productivity ให้ได้ ถ้าเขาติดอยู่กับ creativity อย่างเดียวคิดว่าไม่พอนะครับเราต้องให้เขา เมื่อมีความคิดใหม่แล้วเขาต้องแปลออกมาเป็น product ให้ได้ นะครับเป็น product ให้ได้แล้วก็เป็น innovation มาให้ได้ นั่นก็คือว่าเราต้องสอนให้เด็กสามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ ให้เขามีความรู้สึกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเป็นหลักสำคัญนะครับ ตัวที่ 5 ที่เป็นทักษะสำหรับศตวรรษที่ผมคิดว่าสำคัญมากคือว่าเขาต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง และเขาต้องพร้อมที่รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เขาเผชิญอยู่นะครับ ตัวที่ 6 คือว่าแน่นอนที่สุดภาษาคือเขาต้องมี ทักษะเหล่านี้เขาต้องสามารถ communicate มีภาษาที่ติดต่อคนได้ และการติดต่อคนเนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยต้องสร้างความ self confidence ให้กับเด็กเราอย่างมาก และตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าอันเนี้ย เป็นองค์ประกอบและทักษะที่กลุ่มตะวันตกได้ให้ความสำคัญน้อย ก็คือเรื่องของ ethics and responsibility นั้น 7 ตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็น ทักษะสำหรับศตวรรษใหม่สำหรับคนไทยเองที่จำเป็นต้องพัฒนาขึ้นมา ในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ตามผู้ซื้อหรือผู้บริโภค แต่ต้องให้เขาเป็นผู้ผลิตผู้สร้างและผู้ใช้นะครับ ผมขอให้อันเดียวกันแล้วผมจะจบผมนะ ผมจะใช้เวลานอกจากนี้มีรอบสอง นั่นก็คือว่า อยากให้สมาชิกลองดูลักษณะของเด็กไทยเรานะ เด็กไทยเราเป็นอย่างด้านซ้ายมือนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือว่าข้อแรก แกมักจะเชื่อตามที่ได้ฟังมานะ แกขาดความมั่นใจ ไม่ค่อยแสวงหาความรู้ ขาดความกระตือรือร้น คิดตามคนอื่น คิดแบบเดิมนะครับ เป็นผู้บริโภคซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ทำอะไรก็แต่เพียงพอผ่านๆไม่ค่อยทำเต็มไม่ค่อยทำดีเต็มที่นะครับ ไม่อดทนไม่ชอบทำงานหนัก ชอบทำงานคนเดียว ไม่นึกถึงส่วนรวมนะครับ เอาตัวรอดเป็นหลัก ไม่ค่อยเน้นคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ไม่ค่อยสนใจสันติวิธีเท่าไหร่ แล้วก็ขาดเอกลักษณ์ความเป็นไทย อันนี้ผมลองประมวลมาจากผมสังเกตดูนี่นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะเชื่อว่ามีลักษณะอย่างนี้อยู่มาก ถ้ามีลักษณะอย่างนี้อยู่มากเนี่ย แกจะไม่สามารถพัฒนาทักษะที่ไปสู่ศตวรรษที่ได้เลย โดยเหตุนี้ผมจึงคิดว่าเราอาจจะต้องคิดถึงการศึกษาในแนวใหม่ๆนะครับ ผมใช้คำว่า ผมจะขอฝากวันนี้ไปนะ ผมคิดว่าเราอาจจะต้องลองคิดดูว่าเราจะลองใช้ ผมใช้คำว่า CCPR model นะครับ CCPR คืออะไร ในกรณีที่เด็กเราเป็นผู้บริโภคสูง แต่ว่าในการที่เขาจะ ผลิตผลงานใหม่ๆน้อยเนี่ย เราควรจะพัฒนาเขาอย่างไร ในกรณีที่เขาชอบตามอย่างคนอื่น แทนที่จะมี creative mind เนี่ยครับเราควรจะพัฒนาเขาอย่างไร ผมว่าข้อแรกคือต้องสอนเด็กเราเนี่ย ให้เขามีอย่างที่ผมเรียนแล้วให้เขามี critical mind เป็นจุดแรก ตัวที่สองเมื่อมี critical mind แล้วต้องสอนให้เขามี creative mind เมื่อสอนให้เขามี creative mind แล้ว ตัวที่สามคือ productive mind productive mind ต้องตามด้วย responsible mind อันนี้คือ CCPR นะครับ ถ้าพวกเราเริ่มต้นอย่างนี้ผมคิดว่าตัวแรกเรียนคือว่า ในการที่จะสอนให้เขา มี critical mind ต้องสอนยังไง คือต้องให้เขารู้จักมองสังคมให้รอบด้านนะครับรู้ที่มาที่ไปนะครับเข้าใจเหตุผล มี creative mind นะครับ คิดอะไรใหม่ๆได้มองประโยชน์ใหม่ๆได้ productive mind คำนึงถึงผลผลิตนะครับมีการพัฒนาคุณภาพค่าคิดถึงผลงานมีความรับผิดชอบสูง กรณีอย่างนี้นะครับ เราควรจะเรียนสอนยังไง นะครับควรจะเรียนสอนยังไง สิ่งที่เราต้องเรียนสอนก็คือว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องมีกระบวนการเรียนการสอนอย่างน้อย4อย่างใหญ่ๆด้วยกัน ผมใช้คำว่า criticality based instruction คือกระบวนการเรียนการสอนที่ ไม่ใช่เพียงแค่เข้ามานั่งในห้องเรียนแล้วก็ฟังไปแล้วก็จบ แต่ต้องพยายามหาวิธีการให้เขา รู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราต้องการให้เด็กมีความคิดวิเคราะห์สังเคราะห์เราต้องให้เขารู้จักคิดวิเคราะห์สังเคราะห์อยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่สองคือต้องการให้เขามีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ก็คือเราต้องสอนให้เขามี creativity oriented creativity based instruction นะครับคือต้องให้เขาคิดอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ และขณะเดียวกันก็คือว่าถ้าเราต้องการให้เขาสร้างผลงานใหม่ๆก็ต้องฝึกให้เขารู้จักสร้างผลงานใหม่ๆอยู่ตลอด และในท้ายสุดถ้าต้องการให้มีความรับผิดชอบก็ฝึกความรับผิดชอบอยู่เสมอๆผมได้พัฒนาเอกสารด้านนี้ขึ้นมานะครับเป็น2เล่มใหญ่คือเล่มแรกผมใช้ว่า Creative School โรงเรียนที่ จะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาควรจะเป็นยังไง จุดมุ่งหมายเป็นยังไงผู้สอนงานปัญหาเป็นยังไง และอีกเล่มหนึ่งผมพัฒนาขึ้นมาคือ Productive School หรือ Product Oriented School ผมคิดว่าเราต้องปรับกระบวนการเรียนการสอนปรับระบบของโรงเรียนเราให้ก้าวสู่2จุดนี้ให้ได้นะครับ ก็ถือโอกาสโฆษณาหนังสือ2เล่มนะ <laughs> ซึ่ง ถ้าไปวางขายเนี่ยไม่มีใครซื้อ เขาจะซื้อพวก แก้คำตัดคำอะไรพวกนี้นะ แต่ไปซื้อ productive mind เอ้ย productive school creative school เนี่ยผมว่าเขาไม่ซื้อนะ <laughs> อันนี้คือ ทิศทางสำหรับ อนาคตของการศึกษาสำหรับศตวรรษที่ 21 ของเรานะครับ ผมอยากจะจบในส่วนผมนะครับด้วย ความเป็นผู้นำทางการศึกษาในแนวทางใหม่ๆนะครับ เรามักจะพูดถึงผู้นำทางการศึกษากันในแนวทางต้อง คล้ายๆว่าเข้าคนได้นะครับ หาเงินเก่งอะไรก็ตาม ผมคิดว่า สำหรับอนาคตเนี่ย เราน่าจะสร้างผู้นำผมขออนุญาตใช้คำว่า Creative and Productive Leadership ทางการศึกษานะครับ หมายความว่าอย่างไง หมายความว่าผู้นำทางการศึกษาในอนาคตเนี่ย เมื่อเขาต้องการจะบริหารการศึกษาเนี่ยเขาต้องวางเป้าหมายว่า เขาจะสามารถคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้ได้ นะครับ และเขาสามารถจะมีกระบวนการอะไรที่ทำให้เกิด product ใหม่ๆขึ้นมา และท้ายที่สุดคือว่าความสำเร็จของการศึกษาเนี่ย ต้องอยู่ที่เขาสามารถเปลี่ยนแปลง พัฒนาเด็กให้เด็กที่จบจากระบบของเราเนี่ย เป็นคนที่ เมื่อออกไปในสู่สังคมแล้ว เขาสามารถจะเข้าใจรู้จักและก็วิเคราะห์วิจารณ์สังคมได้ เขามีความคิดใหม่ๆและเขาสามารถที่จะสร้าง Product อะไรใหม่ๆขึ้นมาในสังคมได้ ตลอดจนสุดท้ายที่สุดคือว่าเขาสามารถจะรับผิดชอบสังคมได้ในอนาคต ผมคิดว่าสำหรับศตวรรษที่ 21 เนี่ยถ้าเรามองทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 เพียงแค่ทักษะที่เราจะสามารถตามโลกได้อยู่กับโลกได้ ตามพิซซ่าให้ทันผมคิดว่าแค่นี้ไม่พอนะครับสิ่งที่จำเป็นคือว่าเราต้อง ก้าวให้พ้น แนวคิดของตะวันตกมาให้ได้นั่นก็คือว่า อย่าให้การเรียนรู้ทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 เนี่ยไปเป็นเครื่องมือของตะวันตกเท่านั้นแต่เราต้องก้าวข้ามกับดักของตะวันตกให้ได้อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกท่านนะครับขอบคุณนะ
ต้องเรียนถามดร.พิชิตนะคะในความหมายเรื่องเกี่ยวกับปฏิรูปการศึกษา ซึ่งต้องเกี่ยวโยงถึงผู้เรียนผู้สอนและกรรมวิธีค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านอธิการท่านผู้ทรงวุฒิ ผู้บริหารและก็เพื่อนครูที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมสังเกตตั้งแต่ตอนที่ท่านอธิการเปิดท่านอาจารย์กรุณาได้กรุณานำเสนอ หลายท่านก็เดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใครออกจากห้องนี้เลยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากแสดงถึงท่านให้เกียรติให้ความสนใจเวลาเราเป็นวิทยากรเสวนาเนี่ยที่น่าห่วงที่สุดก็คือเวลาเราพูดแล้วมีคนออกไปทีละคนสองคน ผมเคยมีประสบการณ์ครับตอนจบปริญญาเอกใหม่ๆไปพูดกลยุทธ์การบริหารงานวิจัยให้คณบดีฟังที่มหาวิทยาลัย พูดไป30นาทีอาจารย์ครับออกไป5คนนะ อีก30นาทีออกไปอีก7คนนะครับ เหลืออีก15นาทีผมเห็นเหลือนั่งอยู่คนเดียวผมรีบจบการบรรยายลงไปขอบคุณครับท่านที่ฟังผมอยู่คุณไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกผมจะเป็นคนพูดคนต่อไป วันนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะครับเพราะว่าหัวข้อที่เราพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่ท่านอาจารย์ไพฑูรย์กรุณาได้ปูทางไปให้แล้วก็เตือนสติเหมือนเป็นกับดักนะครับ ผมคิดว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ท่านอาจารย์กรุณาได้กรุณานำเสนอข้อมูลเหล่านี้ผมคิดว่าในคนอยู่ในแวดวงการศึกษาจะรู้ดีว่ามีข้อมูลบ่งชี้หลายตัวที่บ่งชี้ถึงคุณภาพการศึกษา แล้วเราก็ดูแล้วก็ใจห่อเหี่ยวทุกทีแต่ว่าห่อเหี่ยวก็ไม่ควรจะเกิน1อาทิตย์นะครับต้องฮึดสู้ จริงๆแล้วคุณภาพการศึกษาเนี่ยถามว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนสถานศึกษาถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้องเรียน เราเดินไปหาไม่เจอครับเพราะมันปิดเทอมพอดีนะ ถามว่าอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ตัวผู้เรียน ตัวชี้หลายตัวดูคุณภาพอยู่ที่ตัวผู้เรียนถามว่าใครเป็นคนสร้างคุณภาพครู ผู้อำนวยการสร้างภาพคือผู้อำนวยการศึกษาผู้อำนวยการเขต นะครับผู้สนับสนุนการสร้างภาพก็คือตั้งแต่รัฐบาล กระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดผมเชื่อว่าในการสร้างคุณภาพ คือครู แต่ว่ากระบวนการสร้างคุณภาพเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ตัวแปรก็คือว่าครูคุณภาพครูกับคุณภาพเด็กมันสัมพันธ์กันครับ คุณภาพครูดูจากไหนครับดูลีลา กระบวนการจัดกระบวนท่าเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยสำคัญครับ ครูคุณสมบัติภายในคือความรู้ความเข้าใจในตัวแต่ถ้าความรู้เข้าใจแล้ว performance ไม่ออกลีลาไม่ออก ไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหลายแต่ปฏิรูปที่ผ่านมาเนี่ยที่บ้านเราปฏิรูปรอบแรกเนี่ยเพราะเราไปปฏิรูปโครงสร้างก่อนนะครับ เราอยู่ในแวดวงรู้ตอนหลังเพิ่งมาเอะใจมาปฏิรูปการเรียนรู้ หัวใจสำคัญที่สุดสถานศึกษาเนี่ยสำคัญสุดคือการเรียนรู้และคุณภาพผู้เรียน เพราะนั้นต้องปฏิรูปการเรียนรู้ทีนี้ปฏิรูปการเรียนรู้ที่สำคัญสุดคือ เขาก็ฝากไว้ที่ครูครับที่เราเปิดครูนี่ก็ครูแนวใหม่ที่ท่านการพูดนี่ก็เหมือนกันครับเราคิดว่าเราจะสร้างครูแนวใหม่เราไม่อยากใช้ครูพันธุ์ใหม่นะครับครูแนวใหม่นี่เราต้องสอนแล้วก็ที่จริงแนวคิดทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าคนเสนอไปเยอะ แม้จะเป็นแต่ว่าท่านที่เป็ดที่อาจารย์ไพฑูรย์พูดเดี๋ยวท่านอาจารย์ก่อศักดิ์ก็จะพูดที่เป็นมาหลายร้อยปีอาจจะยังเหมือนกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ประเด็นสำคัญผมคิดว่าในฐานะเราเป็นครูเป็นผู้บริหารการศึกษาเราต้องใช้ปัญญาในการตัดสินใจ ว่าสิ่งนี้โอเคหรือไม่โอเคผมยกตัวอย่างนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เรายอมรับไหมครับว่า มวลมหาศาลของความรู้เนี่ยมันมาก ถ้าเรายอมรับแล้วมันมามากมันทะลักมาแล้วมันมาเร็วไปเร็วถ้ายอมรับแบบนี้ถ้าเราจะยังสอนเหมือนที่อาจารย์ไปบอกสอนยังใช้ความจำท่องจำอยู่มันไปไม่ได้ ความรู้มันเปลี่ยนไปเรื่อย ประเด็นที่สองออกมาก็คือว่า ถ้าเราไม่สร้างนิสัยการเรียนรู้ให้เด็ก วินัยในการเรียนรู้สร้างนิสัยในการเรียนรู้ผมคิดว่าแบ่งหุ้นส่วน นะถ้าผมใช้มาแล้ว หุ้นส่วนสัดส่วนปริญญาตรี50-50ไหวไหมเธอต้องรับผิดชอบหุ้นส่วนชีวิตอ่ะปริญญาโท60-40ปริญญาเอก80-20ประมาณนี้บางแห่ง90% ถ้าเราไม่สร้างวินัยในการเรียนรู้หรือสร้างหุ้นส่วนชีวิตการเรียนรู้เด็กก็จะ ไม่รู้วิธีการเรียนรู้นะครับถ้าเราจะต้องทำหมดเพราะสิ่งเหล่านี้การปฏิรูปสำคัญที่สุดก็คือการปฏิรูปในชั้นเรียนนะครับครูต้องปฏิรูปตัวเองทีนี้ถ้าเราจะปรับกระบวนทัศน์ที่ว่าเนี่ย กระบวนทัศน์สำคัญที่สุดจะปรับเนี่ยคือตั้งแต่ปรับความเชื่อความคิดจิตใจนะครับเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณ นะครับแนวคิดใหม่ๆเราก็ judgment เลือกเอาว่าอันนี้ดีแล้วเราก็ปรับความคิดและจิตใจ ต้องทำใจฮะคนเป็นครูต้องทำใจในการที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกศิษย์ นะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือทำนะครับด้วยความที่ ปรารถนาดีต่อลูกศิษย์นะครับถ้าเราทำแบบมีความทุกข์ก็แปลว่าทำแบบไม่ใช่มืออาชีพนะฮะทำแบบมีความสุขด้วยปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ทำสิ่งดีๆให้ลูกศิษย์แล้วก็หวังระยะยาวครับระยะยาวเนี่ยตัวหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะดูแลลูกศิษย์ไปได้ตลอดชีวิต เหมือนลูกนะครับเราก็ต้องสอนให้เขาที่สามารถจะไปหาความรู้ตัวเองอันนี้ถ้าเรายอมรับนี้ครับเราก็จัดการ นอกจากความคิดความเชื่อแล้วต้องปรับพฤติกรรมครูต้องปรับพฤติกรรมฝ่ายบริหารต้องปรับพฤติกรรม ปัจจุบันสถานการณ์บ้านเราคือครูทำงานเยอะนะครับ ทำงานทุกอย่างยกเว้นงานสอนอาจารย์ คนทะเลาะว่าครูทำงานทุกอย่างยกเว้นการสอนผมไปทำวิจัยให้สภาการศึกษากับคณะ กับน้องๆค้นพบเลยครับงานครูเยอะมาก ไอ้เราก็สัมมนาแต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ผู้แนะนำดีมากครับ อาจารย์ปฏิบอกว่า ถ้าอย่างนั้นต้องสอนให้ครูรู้จักการจัดการ ตอนแรกเราไปคิดนักวิจัยที่ว่าทำงานเยอะๆนี้ก็หาวิธีอย่างอื่นอาจารย์บอกว่าต้องสอนการจัดการนี่ผ่านมา 4-5 ปีพอผมมาอยู่ที่นี่ผมเห็นคำว่าเราจะเน้นการจัดการผมบอกโอ้นี่สุดยอดเพราะว่าที่นี่เหมือนประสบการณ์ที่ค้นพบแล้วถึงตั้งสถาบันการจัดการเนี่ยแปลว่าต้องฝึกทักษะการจัดการ
ความรู้เตรียมวิชาการเตรียมแล้วก็มาบอกให้เด็ก แล้วก็ถ้าทำตามที่เขาบอกเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยปัจจุบันนี้มันคงจะไม่ค่อยเอื้อ เพราะเหตุว่าสังคมในอนาคตเนี่ยเป็นสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดนะครับเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเลยพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นเรายังไม่รู้เลย พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอีกแบบนึงอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ไม่รู้กัน เมื่อความไม่แน่นอนมันมีเนี่ย แล้วก็ครูเองก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นชัดเจนเนี่ย ถามว่าครูจะเป็นแบบเดิมได้หรือเปล่าคือครูจะเป็นคนที่หามาแล้วมาบอกให้เด็กแล้วเธอทำตามนี้ได้ไหม คำตอบที่ผมมีคือผมคิดว่าไม่น่าจะได้ สิ่งที่ควรจะให้คือว่า ควรจะให้ว่าเด็กเขาเนี่ยเขามีความสามารถเขามีความรู้ความเข้าใจ พอที่เขาจะสามารถ มองอนาคตด้วยตัวเขาเอง กำหนดทิศทางอนาคตด้วยตัวเขาเอง และมีความรู้ความเข้าใจพอว่าเขาควรจะพัฒนาอนาคตไปยังไง และมีทักษะพอที่เขาจะร่วมรับผิดชอบกับคนรุ่นเดียวเขาเพื่อวางเป้าหมายของสังคมทิศทางอนาคต การที่เขาจะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเขาจะมีทักษะใหม่ๆนะครับทักษะในการที่ต้องหาความรู้ด้วยตัวเองทักษะในการที่ต้องตัดสินว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเหมาะสมไหมความรู้ที่เขาหามาได้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร ทักษะใหม่ๆเหล่านี้ วิธีการสอนเป็นแบบเดิมไม่ได้ การที่ครูบอกครูเล่าให้ฟังเด็กจะสามารถจำได้ นะ ท่องได้ แล้วก็ตอบคำถามตามที่ครูบอกได้ เขาจะเก่ง แต่ความเก่งในอนาคตเนี่ยคือเก่งที่เขาต้องหาวิเคราะห์ปัญหาออกกำหนดจุดหมายด้วยตัวเอง หาความรู้ตัวเอง ครูจะสอนอย่างไร วิธีการสอนแบบนี้ยากมากครับ ถ้าครูกำหนดจุดมุ่งหมายมาเองเนี่ยครูทำได้ง่าย แต่ถ้าครูจะสอนให้เด็กรู้จักกำหนดจุดหมายด้วยตัวเองทำยังไง ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆตะล่อมเขาทีละตอนทีละคำถาม การที่ครูหาความรู้มาให้เด็กอันนี้ง่ายเพราะครูไปหาความรู้มาแต่การที่ครูจะสอนให้เด็กไปหาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ยทำยังไง ต้องค่อยๆบอกว่าที่นั่นมีไหมที่นี่มีไหม อันนี้ ก็ยากขึ้นแล้ว ถ้าครูคัดเลือกความรู้มาให้ ครูมีเหตุผลด้วยตัวเองแต่ครูจะสอนให้เด็กรู้จัก ตัดสินและคัดเลือกความรู้ด้วยตัวเอง อันนี้ครูสอนแบบเดิมแล้ว นั่นในความเห็นผมเนี่ยรูปแบบชั้นเรียนมันคงจะต้องเปลี่ยนไปครับ และบทบาทของครูก็คงจะต้องเปลี่ยนไป แล้วก็ การบริหารจัดการก็คงจะต้องเปลี่ยนไป แต่ผมมีความรู้สึกว่าขณะนี้เนี่ย เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวครูมาก เราไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันนอกห้องเรียนนอกชั้นเรียน แล้วเราก็ปล่อยชั้นเรียนเนี่ยเป็นไปตาม ค่อนข้างเป็นไปตามยถากรรม ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ แต่ทีนี้ถ้าครูเขาจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นประเด็นตามมาว่า เรา ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับครูในเชิงว่า จะให้ครูเขามีแรงจูงใจ มี motivation มีสำนึกว่า เขาต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตรงนี้ผมคิดว่าเรายังอ่อนไปนะครับ เช่นเราบอกว่า เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือว่าอ่านได้บางคำอ่านไม่ได้บางคำเนี่ยถามว่าครูรู้ไหม ผมค่อนข้างเชื่อว่าครูรู้ว่ามีปัญหา และถามว่าครูเขารู้ไหมวิธีแก้ ผมค่อนข้างจะรู้ว่าเขารู้วิธีแก้ แต่ว่า เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้แก้ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าความสำคัญที่สุดคือทำไงเราที่จะสร้างแรงจูงใจนะฮะสร้างสำนึกสร้างความรู้สึก ให้ครู